สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนไส้กรอง HEPA นะครับ ซึ่งตัวนี้ เป็นตัวที่สั่งมาจากเมืองจีนนะครับ ผมสั่งชุดนี้ แผ่นเนี้ยครับชุดเนี้ย10 ซองนะครับ ตัวนี้ 10 อันนะมี2แพ็คผมใช้ไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ ผมสั่งเมื่อวันที่ 31 นะครับ เดี๋ยวเราซูมให้ดูราคาแล้วกันนะคะโอเค ผมสั่งซื้อเมื่อวันที่ 31 นะครับ สินค้าให้มาถึงวันที่ 4 ครับ ก็ไม่ถึง 7 วันนะครับเนี่ย เป็นร้านค้าที่ส่งสินค้าเร็วมากเลย ผมแนะนำร้านค้าโซดาอิเล็กทรอนิกส์นี่นะครับ ก็แผ่น HEPA ตัวนี้ 10 แผ่นในราคา 128 บาทนะครับ ผมสั่งมา 2 ชุดนะครับ ก็ 20 แผ่นผมเริ่มทยอยเปลี่ยนไปบางส่วนละ นี่คือบางส่วนนี่คือ before นะ before คือแผ่นตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่า พวกนี้มันจะมี 2 เกรดนะครับหนึ่งเขาเรียกว่าเกรดเหมือนกระดาษความหนาของกระดาษนะครับ ตัวนี้คือเกรดที่เขาเรียกว่า 75 แกรมนะครับ ปกติผมใช้อย่างเกรดตัวนี้เขาเรียกว่าเกรด 90 แกรมครับ เหมือนกระดาษหนา 90 แกรม กับกระดาษหนา 75 แกรม ตัวนี้เข้าเคียบเข้า 75 แกรมนะครับ แต่คราวนี้เนื่องจากว่าตัว 90 แกรมมันของขาดอะผมสั่งไม่ได้ที่ ผมก็เลยเอาเบิ้ลมา2ฮันก็เลยกลายเป็น 150 แกรมเลยนะครับ เพราะราคาผมได้ถูกอยู่แล้วไม่มีปัญหาครับเนี่ย ตอนนี้คือความหนาของเก่านี้ไปเท่าเกือบ 150 แกรมคือหนามากเลยนะ นี่คือ before นะครับ นี่คือ after นี่คือของอีกเครื่องนึงที่ใช้อะครับ ความสกปรกให้ดูแล้วกันว่า before after เป็นไงครับอันนี้ผมเทียบให้ดูนะ นี่คือ before กับ after นะครับ เนี่ยครับ ความชัดเจน ของการเปลี่ยนไส้กรองนะครับ ผมถ่ายรูปเก็บไว้ดีกว่าเผื่อว่า ต้องทำหน้าปกนะครับ เดี๋ยวผมนี่อ่านนี่อ่ะ นี่ before กับ after นะครับ ผมให้ดูแล้วกัน ผมเครื่องกรองตัวนี้เป็นกรอง DIY นะครับ เสียงปี๊ดๆมาจากไมโครเวฟไม่เป็นไร นี่นะครับ ก็มาจาก DIY คืออะไรคือผมเอา ไส้กรองของ MI อะครับ ซึ่งตัวเนี้ย เดี๋ยวผมยืนให้ดูแล้วกันนะ ตัวนี้เป็นไส้กรองของ MI นะครับ คือแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งเขาเรียกว่าส่วนที่เป็นดูดอากาศ ผมก็ใช้ มิตซูบิชิตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 600-700 นะครับ ก็ขนาด 8 นิ้วนะครับทำมาเพื่อให้ดูดอากาศจากด้านล่างนี้ขึ้นไปข้างบนเป่าข้างบน อัตราการไหลเมื่อกี้ผมนั่งดูเรียบร้อยแล้วครับว่าแรงเหมือนกันนะครับ คือ อัตราเมื่อกี้เนี่ยที่มันวิ่งอัตรากระแสลมที่มันวิ่งครับ เมื่อกี้พวกเราเทียบ กัน 3 ยี่ห้อของ MI แล้วก็ของ Vertex นะครับ ก็คือ Vertex 2 รุ่นเลยนะครับ ก็ถามว่ามันก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ เป็นน้องๆ MI นะครับ ตัวนี้คือไส้กรองของ MI ที่เราใช้มาตำแหน่งที่คือที่ผมวางคือตำแหน่งตรงนู้นอะ ติดกับ หน้าต่างครับ เพราะว่าให้มันดูดฝุ่นข้างนอกมาก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นกรองตัว P ตัวนี้เป็นไส้กรองธรรมดานะเนี่ยครับ เป็นไส้กรอง MI มี Active Carbon อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็เป็น HEPA อยู่ในตัวนะครับ เนี่ยครับ ถามว่าความหนามันดำหรือเปล่า มันก็ เนี่ยให้คุณดูแล้วกัน นี่คือข้างใน นี่คือแผ่นเดียวกันนะ นี่คือที่มันโดนจับก็คืออากาศไม่เข้าความสะอาดและความสกปรกคุณดูเลยว่ามันจะสู่ในปอดเนี่ยเท่าไหร่ ยิ่งแถวนี้ยิ่งมีเขตก่อสร้างอยู่ก็หนาเตอะเลยอ่ะ ผมให้ดู before after แล้วกัน นี่คือวิธีการเปลี่ยนธรรมดาผมก็เอา เนี่ยเก็บให้ดูว่า มันดำจริงๆนะ นี่คือ 90 กรัมนะครับ เราก็ใช้ง่ายๆไม่มีอะไรมากครับ ผมก็เอาเนี่ยมาทบ 2 อัน เพราะว่าเนื่องจากว่าของ 90 กรัมมันขาดตลาดนะครับ มันของหายกลายเป็นของหายากแล้วแหละ 90 กรัมแท้ๆนะ คือตอนเนี้ยเท่ากับตกแผ่นละ 12 บาท 13 บาทอะก็สมมุติเราใช้ 2 แผ่นก็ประมาณ 26 บาทครับต่อแผ่น ถามว่าได้ 150 กรัม มันก็เทียบเท่าถูกของที่ร้านค้าเมืองไทยขายกันแล้วแหละ ถามว่าถูกหรือเปล่าถูกเลยนะ เพราะว่าผมซื้อมาจริงแผ่นละ 12 บาท 13 บาทเอง ใส่ไป 2 แผ่นนี้ผมยังไม่กระทบกระเทือนเลย หนากว่าเก่าเท่านึงอ่ะ วิธีใช้งานก็ธรรมดาเนี่ยครับ แปะแล้วก็ใช้ก๊อตเทปธรรมดานะครับ ง่ายๆ easy เลยแค่นี้แปะครับแค่นี้ครับ แล้วก็กรรไกรตัด เท่านี้คุณก็ได้ double size ละในการกรองเป็น pre order เป็น pre กรองนะ ส่วน Active Carbon มันทำงานอยู่นะ พวกนี้เพราะว่ามันไหลลมอากาศจากรอบทิศทาง 360 องศา ตัวนี้ของแท้นะครับ ไม่ใช่ของเทียมนะครับ เราก็โดดขึ้นมาข้างบนเนี่ย ดูดข้างไปข้างบนนะครับ ก็เราใช้ก็ไอ้ตัวนี้แหละ เป็นตัวดูดอากาศธรรมดา ฝามันแตกไปแล้วอะผมทำหักไปแล้วเพราะว่าบางทีเราใช้งานแล้วมันหลุด บางทีผมก็แกะกะผมก็ถอดมันทิ้งอะเพราะว่ามันเป่าอากาศออกเราแค่วางแค่เนี้ยเป็นการเสร็จพิธีในการติดตั้งฟีเจอร์เพิ่มของตัวเครื่องกรองอากาศแบบ DIY นะครับ ข้างบนหัวเนี่ยใช้มิตซูบิชิขนาด 8 นิ้ว ส่วนข้างล่างเป็นท่อนของ MI นะครับ ตัวนี้เป็นหน่วย Active Carbon อยู่แล้วก็สะอาดกรองอยู่แล้ว พวกนี้ผมก็จะเปลี่ยนทุกเดือนนะ นี่ขาดเดือนนึงขนาดนี้เลยครับ ดูให้ดูแล้วกันว่า มันดำขนาดไหนเนี่ยนะครับ นี่ของใหม่ของเก่านะครับ ดูความแตกต่างกันแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมถ่ายรูปแล้วก็เก็บทำรูปหน้าจอนี่นะครับ โอเค ก็นี่ผมขออนุญาตแคปหน้าจอนึง โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็วันนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ ว่าวิธีการเปลี่ยนผมแนะนำนะ ถ้าบ้านใครฝุ่นเยอะแบบบ้านผมนี่ก็ใช้เลยนะครับ ดีราคาถูกสั่งจากเมืองจีนมาเองเลยนะครับ มันง่ายนะครับ เดี๋ยวนี้ออนไลน์สั่งจากวันที่ 31 ถึงวันที่ 4 ครับ ก็ประมาณ 4 วันเอง ถือว่าเร็วมากนะเจ้านี้นะครับ เพราะปกติมันมีเจ้าหนึ่งที่ผมเคยสั่งอยู่ 90 บาทเองถูกกว่านี้อีกนะ แต่ปาไป 1 เดือนผมรอไม่ไหวครับ ผมเลยใช้เจ้านี้แทนนะผมสั่งเจ้านี้มาเยอะมากแล้วนะครับ ลองผมแนะนำนะลองดูเองนะครับ เผื่อมีเจ้าอื่นในใจก็แล้วแต่ตามสะดวกสบายนะครับ ก็สวัสดีนะครับ ขอบคุณครับ